สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรวดี น้อยมนตรี โรงเรียนบ้านชำฆ้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 โรงเรียนบ้านชำฆ้อตั้งอยู่ในอำเภอเขาชะเมา ซึ่งมีอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง มีสิ่งมีชีวิตมากมายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ ครูจึงมีแนวคิดที่จะบูรณาการ Unplugged Coding กับรายวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแต่ละกลุ่มได้ เปรียบเทียบความเหมือนความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตในแต่ละกลุ่ม ผ่านการเล่นเกมบันไดงูการจำแนกสิ่งมีชีวิต เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะ การวางแผน ผสานต้นทุนที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดของอำเภอเขาชะเมาค่ะ
มาเรียนเรื่องการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตอะไรบ้างที่นักเรียนรู้จัก
นก
นก
ปลา
พืชปลา อะไรนะ อะไรบ้างที่เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกจระเข้
เขียด
เขียดคางคกมีอะไรอีก
เขียด
เขียดตะปาบนอกจากสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมีอะไรบ้าง
สัตว์เลี้ยง
ฮิปโป ฮิปโป มีอื่นอีกไหมที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเอาใกล้ๆตัวเรา
จิ้งจกน้ำ
โรงเรียนเรามีจิ้งจกน้ำด้วยใช่ไหมเอาที่อยู่ใกล้ๆตัวเราก่อนอย่าเพิ่งคิดไปไกล อะไรนะหมาหมาที่โรงเรียนเราก็มี
แมว
ผีเสื้อเห็นกูเห็นบินเต็มเลยเนาะมีอะไรอีกคะ
นก
นก
ไก่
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 ไก่ก็มีนะ เอาที่บ้านก็ได้ที่โรงเรียนที่บ้านมีอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิต
แมว
แมว
นก
นก
จิ้งเหลน
จิ้งเหลนกระรอก แล้วทำไมนักเรียนถึงคิดว่าสัตว์เหล่านี้หรือพืชเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิต
มีการเจริญเติบโต
มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่ได้ หายใจได้ มีการสืบพันธุ์ใช่ไหมคะลักษณะ ของสิ่งมีชีวิต หายใจได้ หายใจได้
เคลื่อนที่ได้
เคลื่อนที่ได้
มีการสืบพันธุ์ได้
มีการเจริญเติบโต
สืบพันธุ์ได้
อะไรอีกนะคะ สืบพันธุ์ได้ สืบพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนใช่ไหมคะสืบพันธุ์ได้อะไรอีก มีอะไรไหมคะ ที่เราคิดว่าลักษณะนี้แหละทำให้เป็นสิ่งมีชีวิต อะไรนะคะ กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร มีชีวิตอื่นเป็นอาหาร
เองสร้างอาหารสร้างเอง สร้างอาหารเองได้
สร้างอาหารเองได้ มีอะไรไหมคะ เคลื่อนที่ได้เคลื่อนที่ได้ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้จัดเป็นสิ่งมีชีวิต ไหม ก็อาจจะ คลุมเครือนะคะอาจจะมีลักษณะอื่นเกี่ยวข้องก็เลยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างนี้เนาะ เราจะเอาลักษณะเหล่านี้นะคะมาจำแนก เป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิต นะคะ อะไรบ้างนะที่สามารถหายใจได้เคลื่อนที่ได้ มีการเจริญเติบโตมีการสืบพันธุ์และกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร อะไรนะ อะไรบ้างคะ
สิงโต
สิงโต
เสือ
สิงโตเสือ
หมา
หมา
ควายแมว
แมว
คน
คน
หมี
กิ้งก่า
หมูป่า
หมีใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้เราเรียกรวมๆกันว่ากลุ่มของ กลุ่มสัตว์ค่ะเก่งมากค่ะกลุ่มสัตว์นะคะ กลุ่มสัตว์ แล้วอะไรนะ ที่มีลักษณะ หายใจได้ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้มีการเจริญเติบโตสืบพันธุ์ได้และก็สร้างอาหารเองได้ กลุ่มพืชกลุ่มพืชกลุ่มพืช แล้วคุณจะเพิ่มเติมอีกหนึ่งกลุ่มคือกลุ่มลักษณะที่
ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์
ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ มันทำยังไงคะ ย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารใช่ไหมคะย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตอื่น กลุ่มนี้เราจะจัดเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะ จากลักษณะสิ่งมีชีวิตแล้วก็เราจะมา ใช้เกณฑ์เหล่านี้นะคะ จัดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตทีนี้คุณครูจะมีเกมมาให้เล่น นะคะเกม ของเราก็จะมีแผ่น มีแผ่นบอร์ดเกม แล กษณะนี้ นะคะ มีแผ่นบอร์ดเกม แล้วก็มีเบี้ยสำหรับเดิน เบี้ยสำหรับเดินก็จะเป็นรูปทั้งมีผลไม้ นะคะ มีทั้ง สัตว์ มีทั้งสัตว์เป็นเบี้ยสำหรับเดินนะคะ
ตัวเล็กนะ
ต่อไปก็จะเป็นลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋า มีลูกเต๋านะคะ แล้วก็มีธนบัตร ธนบัตรชนิดนี้เป็นธนบัตรที่ครูทำขึ้นมานะคะ secret เฉพาะโรงเรียนเรานะคะ ถ้ามี 1,000 ก็ เป็นแบงค์พันนะคะ นักเรียนก็จะได้การบวกลบเลขไปด้วยนะคะ วิธีการเล่นนะคะ ผู้เล่นจะได้รับเงิน 3,000 บาท โดย ธนบัตร 1,000 บาท 1 ฉบับ ธนบัตร 500 บาท 2 ฉบับ ธนบัตร 100 บาท 5 ฉบับ และธนบัตร 50 บาท 10 ฉบับนะคะ เลือกผู้เล่นคนแรกในการทอยลูกเต๋า ผู้เล่นที่มีแต้มมากที่สุดนะคะ จะได้เล่นเป็นลำดับแรก ผู้เล่นคนแรกจะทอยลูกเต๋าเพื่อเคลื่อนย้ายเบี้ย ตามจำนวนที่ปรากฏบนลูกเต๋านะคะ หากหยุดลงบนช่องที่ปรากฏคำถาม ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูก ถ้าตอบถูกหรือตอบผิดในช่องนั้นๆ จะมีกติกาบอกอยู่ว่าให้นักเรียนทำอะไรนะคะ ผู้เล่นคนใดไปถึงเส้นชัยเป็นคนแรกเป็นผู้ชนะ และจะนับธนบัตรว่าได้เท่าไหร่นะคะ ในธนบัตรก็จะมี คำถามนะคะ ครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ แบ่งกลุ่ม กลุ่มละ 5-6 คนนะคะครูก็จะมีกติกาแล้วก็มีคำถามแล้วก็เฉลยให้นะคะ กลุ่มที่ 1 และ 2 จะเป็นคนเริ่มเล่นก่อน กลุ่มที่ 3 จะมีหน้าที่คอยตรวจสอบดูแลกลุ่มที่ 1 เล่น ส่วนกลุ่มที่ 4 จะมีหน้าที่ตรวจสอบคอยดูว่าเพื่อนตอบคำถามถูกหรือเปล่าในกลุ่มที่ 2 โดยกลุ่มที่เล่น นะคะ กลุ่ม 1 กับกลุ่ม 2 นะจะได้ 2 กลุ่มนะคะ จะมี กลุ่มที่ 3 กับกลุ่มที่ 4 คอย ตรวจดูคำตอบแล้วก็แจกเงินนะคะ แจกธนบัตรนะคะ ให้ถูกต้อง มีใครไม่เข้าใจเกมหรือมีคำถามไหมคะ ยกมือได้เลยค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตแบ่งออกได้เป็น3กลุ่ม มีกลุ่มอะไรบ้าง มี3กลุ่มนะคะ แล้ว ทั้ง3กลุ่มนี้มีอะไรที่เหมือนกัน ลักษณะอะไรที่เหมือนกัน มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต สืบพันธุ์ได้ แล้วพืชเคลื่อนที่ได้หรือเปล่า ไม่ได้ สัตว์มีคลอโรฟิลล์ไหม ไม่มี มีการสืบพันธุ์ใช่ไหมคะ สิ่งที่เหมือนกัน แล้วสิ่งที่แตกต่าง พืชมีอะไรคะที่แตกต่าง พืชมีคลอโรฟิลล์ แล้วอะไรอีก ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ แล้วสัตว์ล่ะคะ กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารเคลื่อนที่ได้ แล้วสิ่งที่ ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ล่ะคะ ย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่น แล้วก็อะไรอีก ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะเราก็สามารถสรุป องค์รวมความรู้ที่ได้จากการเล่นเกมแล้วเนาะทีนี้ครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะเป็นการจัดจำแนกชีวิตพืชนะคะให้ทำในห้องให้เสร็จภายใน10 นาทีนี้นะคะ ส่วน การบ้านของเรา ครูจะให้นักเรียนไปสำรวจกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่บ้าน เช่นถ้านักเรียนเลือกพืช นักเรียนก็เขียนมาจะเลือกอะไรเช่นทุเรียน
ถ้าเรียน
ทุเรียนทำไมถึงบอกว่าทุเรียนเป็นสิ่งมีชีวิต
ว่าทุเรียนผมได้